ทนคิดถึงแฟนเพจบไว้นะที่ต้องมาบอกเลขนะคะวันนี้จะไม่มีการเซฟสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เราจะบอกตัวเลขกันนะคะแล้วก็อาจารย์ชัดนะคะจะบอกตัวเลขอันนี้วันนี้เป็นสูตรสามตัวเนาะเป็นสูตรสามตัวนะคะแต่อาจารย์เคให้ทิ้งไว้เลยนะพี่จ๋านะคะนะแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดก็จะมีไลฟ์สดพูดคุยค่ะพี่จ๋าตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนไหมจ๊ะที่รักภาพเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะวันนี้ครูวันสวัสดีค่ะนะวันนี้อาจารย์เคนะคะก็เอ่อขออนุญาตขออนุญาตบางคืนตื่นมาเนี่ยสมมุติมันเป็นตุ่มแค่นิดเดียว
ขึ้นเลขเลยไหมคะ
ได้ค่ะชชุดที่หนึ่งชุดที่สองกันเลยสมมุติมันเป็นตุ่มนิดเดียวที่รักอาจารย์เคจะเล่าเรื่องของอาจารย์เควิดที่จะเป็นแพ้ภูมิตัวเองเขาเรียกอะไรนะคะ เอส แอล อี เหรอคะอาจารย์ใช่ปะโรคพุ่มพวงอะอาจารย์เคนะอยู่ดีๆถ้าอะไรคันขึ้นมานิดเดียวนะที่รักนะเป็นปึสมมุติห้าทุ่มเนี่ยนอนเนี่ยก่อนนอนขึ้นผื่นนิดเดียวเกาแล้วก็นอนหลับไปสักตีสี่ตีห้ารู้สึกหน้าหนาปากหนาลืมตาขึ้นมาเนี่ยปื้นผีเสื้อเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแค่หน้าแล้วมันขึ้นทั้งตัวหมดเลยค่ะพี่จ๋าตีสี่ตีห้าเนี่ยต้องไปหาคุณหมอนะแต่ก่อนเนี่ยไม่ดูแลตัวเองนะคะให้คุณหมอฉีดสเตียรอยด์และนอนพักที่นู่นประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วก็กลับบ้านให้สเตียรอยด์เนี่ยกดผื่นไว้จนกระทั่งไปตรวจเลือดคุณหมอบอกว่าอาจารย์แค่เป็นภูมิแพ้เป็นโรคภูมิแพ้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดูแลตัวเองอนาคตข้างหน้าจะเป็นแพ้ภูมิตัวเองต่อไปค่ะชุดที่สามให้ชุดที่สามก่อนแล้วก็ชุดสามตัวด้วยเลยเนาะชุดที่สามพี่พี่พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะสามสุดปังชุดที่สามด้วยเลยค่ะอาจารย์นะคะแฟนเพจจะได้เผื่อเผื่อไปลองดูลอตเตอรี่เลือกตัวแดงก่อนนะ
สามพอดีแต่เผื่อเผื่อสองวันเราไม่อยู่เราจะได้
จ้ะ ชุดที่สามนะคะชุดที่สามสุดปังด้นี่นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะรีวิวหน้าให้ดูพี่ๆหน้าสดให้ดูอีกทีนึงนะคะตอนครบหนึ่งปีจะครบหนึ่งปีในวันที่ในเดือนเมษายนเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมนะคะเลขแรกเลขที่ออกหกสองสุดปังพี่มนต์ขจรบอกว่าอาจารย์จุดจุดเทียนรอบนี้ปังมากถูกถูกลอตเตอรี่เพื่อนบ้านทุกวันเลยยินดีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะไปทำพิธีที่คำชะโนดอยู่ค่ะที่รักสุดปังด้วยค่ะนะคะอืม จริงๆอาจารย์เข้อะอาจารย์เข้มีความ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 ฝันของอาจารย์เข้อาจารย์เข้อยากเปิดกลุ่มปิด ของตัวเองแต่ไม่ได้เปิดกลุ่มปิดเพื่อบอกหวยเพราะหวยบอกฟรีอยู่แล้วอยากเปิดกลุ่มปิดของตัวเองทอล์กโชว์สักครั้งหนึ่งสองค่ะ
จ้ะ แหม
ตัวที่สองจ้ะ
ไม่ยอมไม่ยอมเอ่อ
บ่ยอมไปนะ
ไม่ยอมไปเลยนะ
นะ ตัวที่สองจ้ะ
ไม่ดีใจจังเลยวัน
สี่หนึ่ง
วันนี้พูดเรื่องส่วนตัวแฟนเพจสนใจกันเยอะมาก
อาจารย์เก้สวยน่ารักขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะ เป็นแฟนกันมานานหรือยังนะคะ อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดเป็นแฟนกัน ปิ๊งกันเขาเรียกปิ๊ง puppy love มนนะคะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวอาจารย์เคบอกหวยเสร็จอาจารย์เคจะไม่ ไม่ปล่อย ซี เอฟ สินค้าค่ะนะคะนะพรุ่งนี้อาจารย์เคจะเตรียมตัวพาลูกสาวไปเที่ยว
สี่หนึ่งแล้วตัวที่สามอะไรคะอาจารย์ยังใช่ไหม
เก้าหนึ่งระวังกระดกเป็นหกหนึ่งค่ะนะ นะ เก้าหนึ่งระวังกระดกเป็นหกหนึ่งค่ะพี่จ๋านะคะ ชีวิตคนเราสีสันที่รักนะคะจริงๆชีวิตพวกพี่น่ารักนะคะพี่ๆเชื่อหนูเหมือนของอาจารย์แค่แหละค่ะอาจารย์แค่ก็ถ้ามันมันคือหนังสือคนละเล่มอะค่ะเวลาเรามาเล่าเนี่ยความสนุกของแต่ละคู่มันก็ต่างกัน ว่าเราเจอแบบไหนนะคะ นะคะฟังอาจารย์เคไปอมยิ้มไปนะคะแต่อาจารย์ชัดเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก เราไม่เคยทะเลาะกันในเรื่องของตัวเองเลยตั้งแต่เป็นแฟนกันมานะคะ เราทะเลาะกันในเรื่องของคนอื่นคำว่าทะเลาะกันในที่นี้นะคะหมายถึงว่าเรามีบาดหมางใจหรือระหองระแหงกันบ้างในเรื่องของคนอื่นนะที่รักส่วนใหญ่ชีวิตคู่เนี่ย ถ้าเราคนอื่นเข้ามาเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตมันก็สอนอาจารย์เคนะว่าถ้าเราชีวิตคู่ของเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นเข้ามาพันพัวกับตัวเรามากไม่ใช่ในเชิงชู้สาวนะที่รักหมายถึงว่าอย่างที่อาจารย์เคพูดค่ะบางครั้งเราอาจจะ
เดือดร้อนแทนคนอื่น
อ่าเดือดร้อนแทนคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเกินไปมันก็ทำให้คนใกล้ตัวของเราเนี่ยเขารู้สึกแบบ เฮ้ย
อึดอัด
อึดอัดชีวิตครอบครัวเรากำลังจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบนี้นะของอาจารย์เคนะคะแล้วก็เราจะมีปัญหากันเฉพาะการทำงานยิ่งยิ่งตอนอายุมากๆแบบนี้เราจะไม่มีปัญหาเรื่องของคนอื่นเราจะไม่มีปัญหาเพราะเราเคลียร์กันหมดเลยค่ะหมายถึงเล่าถึงเมื่อสมัยอดีตนะ
อืม ทุกทุกวัน ทุกวันนี้นะปัญหาเรื่องของคนอื่นเป็นศูนย์เลยนะครับ
เป็นศูนย์ปัญหาเรื่องของตัวเองเป็นศูนย์วันนี้อาจารย์ไม่ปล่อย ซี เอฟ สินค้าค่ะที่รักเอาสู่สามตัวค่ะ สามตัวได้จ้ะเริ่มแล้วด้วยค่ะนี่ เลขแรกค่ะ สามหกเจ็ด ระวังกระดกเป็นสาม
อันนี้อันนี้อันนี้
เก้าเจ็ด
อันอันนี้สามเลยครับสุด
สุดปังค่ะ
สาม
เน้นตัวแดงคือหกสองและสี่หนึ่งจ้ะอ๋ออาจารย์ชัดลืมเน้นจ้ะพี่จ๋า
อ๋ออ๋อ สี่หนึ่งเหรอ
จ้ะ
โอ้อุตส่าห์ตั้งตั้งใจไว้เป็นหกเก้าหนึ่ง
นะ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะสี่หนึ่งค่ะนะอ่ะ ต่อไปค่ะนะคะ
อาจารย์บอกจะบอกครบสามตัวเลยไหมคะ
ใช่สามตัวแปดหนึ่งสอง
โอเค เดี๋ยวจะได้สวดมนต์
แปดหนึ่งสองค่ะครบสามตัวนะจ๊ะวันนี้นะ แปดหนึ่งสองสุดยอดค่ะอาจารย์กลับขอบพระคุณค่ะ
ทำไมใจดี ทำไมใจดีจังให้สามตัวเลย
นะคะ ให้ไว้เลยกลัวว่าพรุ่งนี้เดินเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางหรือเราไลฟ์สดเนี่ยอาจจะไลฟ์สดในร้านอาหารอะไรเงี้ยจะกระซิบหวยบอกแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองกลัวเพื่อนข้างๆบอกจะทำอย่างกัน <laughs> อาจจะไลฟ์สดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จ๋านะคะนะแปดหนึ่งสองดันนี่ ทันบักคะนี่ ทันบักคานะคะ ขอบพระคุณพี่สุภวรรณมากๆค่ะนะคะแปดหนึ่งสองสุดปังพิมพ์ให้หน่อยจ้ะทีละค่ะ สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ดค่ะพี่จ๋า อาจารย์ทั้งสองสุดยอดกับขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสามหนึ่งเจ็ดนะคะ แฟนเพจบอกแหมเล่ามากำลังจะซึ้งเลยอาจารย์ นะมามาจบท้ายบอกว่าเพราะเราไปตีหัวใส่กระเป๋าเขามาหนูรักเขานะ
เพราะ นี่ รักเขารักเขา
<laughs> รักเขาอะนะคะ <laughs> นะคะ อ่าสามตัวนี้หาซื้อลอตเตอรี่นะคะนะคะก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ก็ดีชีวิตการทำงานชีวิตทุกอย่างอะค่ะ ชีวิตคนเรามีการเสี่ยง นะคะทุกทุกอย่างอะเราอยู่กับพวกเราเนี่ยอยู่กับการบริหารความเสี่ยงแต่บริหารความเสี่ยงยังไงให้มีความสุขนะคะ เปลี่ยนความเสี่ยงตรงนั้นให้มีความสุขนะคะเราอย่าคิดแต่ว่าได้กับเสียเราอาจจะเดินทางสายกลางๆได้บ้างเสียบ้างปล่อยมันนะคะ คนเราไม่มีเสียตลอดและก็ไม่มีได้ตลอดนะคะคือซื้อหวยพ่อแม่พี่น้อง นะ จักประมาณจักยี่สิบสี่งวดนะคะก็ไม่ได้ทุกงวดนะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ได้มากกว่าเสียก็พอนะพ่อแม่พี่น้องนะนะคะ เรื่องราวของอาจารย์ทั้งสองนะคะน่าฟังมากค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่จ๋านะคะ นะ อาจารย์ชัดดูแลอาจารย์เคดีมากนะคะ <laughs> ทิ้งบัดได้นะคะ พี่ๆถามว่ามีรหัส ซี เอฟ ไหมบอกกล้า ซี เอฟ เลยนะคะ กลัวว่าจะไม่มีใครดูแลอาจารย์เคนะคะค่ะนะวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมพวกเราสองคนนะคะครอบครัวของเรานะคะก็นะคะขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่พี่ๆเมตตาให้ความรักนะคะให้ความเชื่อให้ความศรัทธานะคะพี่จ๋านะคะวันนี้ก็หกหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งสองและก็สามหนึ่งเจ็ดอย่าลืมไปซื้อหาลอตเตอรี่นะคะที่แผงใกล้บ้านคุณนะคะนะคะส่วนใบราคาต่อรองแม่ค้าเอาเองนะคะพี่จ๋านะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเดินทางแต่เช้านะคะถ้ามีที่ไหนสวยๆจะเก็บภาพมาฝากค่ะวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะพบอาจารย์ชัดได้เลยค่ะ